สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพ่อลูกเล่งหงกับรายการนี้ครับกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับแน่นอนครับก็ต้องเจอผมครับเฮียสงจากภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองและตอนนี้เราจะมีสาขาสามเดือนธันวานี้แล้วนะครับที่สาขาพรานนกพุทธมณฑลสายสี่นะครับเล่งหงมีสามสาขาเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นที่ไหนนะครับ
ครับ ครับ และผมนิกเล่งหงครับ ตอนนี้เปิดร้านริวโฮอยู่หน้าร้านเล่งหงพระรามสองครับ
เราฉลองหกสิบปีนะครับเล่งหงนะครับกับแบรนด์น้องใหม่ครับเล่งหงซาลาเปามาพร้อมกับความอร่อยเจ็ดไส้เป็นความอร่อยระดับภัตตาคารเลยนะครับหาซื้อได้ที่เล่งหงทั้งสองสาขา นอกจากนั้นเป็ดปักกิ่งก็ยังมีอยู่นะครับนี่เหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นพักกระโดดกำแพงเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ
และโปรโมชั่นที่ร้านริวโฮครับ ตอนนี้ข้าวด้งนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้า บาทนะฮะ แล้วก็แถมฟรีซุปมิโซะทุกออเดอร์อีกด้วยนะครับ และยังมีเมนูครัวร้อนนะครับ เหมาะแก่ทุกคนในครอบครัวเลยนะครับ และโปรโมชั่นทีเด็ดเลย ปาร์ตี้แซลมอน อี พี สอง ครับ เป็นแซลมอนซาชิมิ น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมนะคะ เหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ กับการนำเสนอ สาม เมนูด้วยกันนะครับ เป็นเมนูแซลมอนซาชิมิ แซลมอนไซเคียวอาบุริ แล้วก็แซลมอน spicy sauce นั่นเองนะครับฟรีสาหร่ายแล้วก็น้ำจิ้มโชยุแล้วก็วาซาบิทานได้ทั้งครอบครัวเลยครับ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมทุกสัปดาห์นะครับ จากขิงผมและมะตูมผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะฮะ หยิบโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาครับ เซลฟี่ตัวคุณเองกับรายการของเราที่ on air อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็โพสต์เข้าไปนะครับในเพจกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ เท่านั้นนะครับ
และตอนนี้ขิงผงสำเร็จรูปบ้านสมุนไพรมีสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอดนะครับ Shopee Lazada ก็มีนะครับผมติดตามชมช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียสงตีตา
ตีตาย
ย
ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียสงตีตาย
เฮียสงตีตาย
ตีตาย
วันนี้พ่อลูกเล่งหงครับจะแนะนำร้านนี้ครับเล่งหงพระรามสองครับผมเปิดมาถึงวันนี้นะครับกว่าหกสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
มีทั้งหมดสองสาขาใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะเดือน
ใช่ฮะ กำลังจะเพิ่มแล้ว
เออเดือนธันวาเราจะเปิดอีกสาขาหนึ่งนะครับ
ใช่ครับใครที่อยู่แถวพานนกตัดใหม่นะฮะ
อ่า
ร้านเล่งหงกำลังจะไปใกล้พวกคุณแล้วครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจครอบครัวนะฮะเป็นอาหารแต้จิ๋วสไตล์โบราณนะครับเมนูต่างๆมีมากมายวันนี้จะนำเสนอให้ท่านได้รู้จักกับของอร่อยของเล่งหงแน่นอนครับผม
ครับ แล้ววันนี้ครับเล่งหงที่เราพามานะเป็นสาขาพระรามสองนั่นเองนะฮะเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเปิดทั้งวันเลยครับ
มารู้จักกับเมนูแรกเลยครับกับเมนูพระกระโดดกำแพ
นี่เลยฮะ
ง
เป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นซุปจักรพรรดิ
ใช่ที่สำคัญตอนนี้เราจัดโปรอยู่ปกตินะครับหกร้อยบาทนะครับเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอใครดูรายการเราอยู่มาถึงที่ร้านบอกมาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ เราจะลดเมนูนี้ให้คุณอีกหนึ่งร้อยบาทเหลือเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับผม
เหลือสามร้อยแปดสิบโอ้ โห ถูกมากเลยนะฮะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้านะครับ
ในซุปจักรพรรดินี้เนี่ยก็มีเครื่องที่ทานเข้าไปและดีต่อสุขภาพถึงเก้าอย่างด้วยกัน
โอ้โห ชื่นใจมาร้อนๆซดเข้าไปแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ
ต่อที่เมนูต่อไปครับนี่เลยฮะเป็นกุ้งวาซาบินั่นเองนะฮะ
กุ้งวาซาบิเนี่ยนะครับเราใช้กุ้งนี่นะครับสดๆเลยนะ
อืม
แล้วก็มาทำการผ่านกรรมวิธีนะครับมาคลุกแป้งสูตรของเรา
ครับ
แล้วก็ราดด้วยซอสวาซาบิสูตรเด็ดของเล่งหงนะครับ
อืมวาซาบิไม่รุนแรงจนเกินไปเยี่ยม
ได้ลองสักครั้งนะ คุณติดใจแน่นอนมาร้านอาหารจีนแต้จิ๋วนะสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำแดงวันนี้เรานำเสนอเมนูกระเพาะปลาน้ำแดงครับผม
อืม
เห็ดหอมปูมีครบครับผม
ใช่ฮะ
นี่เมนูอะไรครับนี้ครับ
มีฮะนี่ฮะแห่กึ้น
แหกขึ้นนี่ก็เป็นลูกชิ้นกุ้งแหละสูตรแต้จิ๋วแหละ
อืม
ทานกับบวยกอหรือน้ำจิ้มบวยเนี่ยโอ้โหครบถ้วนเลยนะครับ
ใช่
เอาละที่สำคัญตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เล่งหงเรามีนำเสนอเมนูใหม่นะครับสามเมนูด้วยกันเมนูแรกกับเมนูหมูสับนึ่งปลาเค็มครับผม แจ่มมากลงตัวมากหมูเนี่ยนะครับเรามาหมักตามสูตรของเรา
อืม
มีปลาเค็มมีขิงอยู่ข้างใน
อ่าใช่
ราดซีอิ๊วมาเด็ดมาก
เรียกได้ว่าแบบกินกับข้าวก็ดีข้าวต้มก็ได้
กินเล่นก็ได้
โอ้ได้หมด
นะ
นะต่อมาครับยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนบนโลกใบนี้
<laughs>
ถั่วแขกผัดกานาไฉนั่นเองนี่คือเมนูใหม่ล่าสุดหาทานที่ไหนไม่ได้แน่นอน
อ่า บอกเลยว่าเด็ดแน่นอน จานนี้
อืม
ถ้าไม่อร่อยนี่มาตีเฮียซงเลยเฮียซงยอมให้ตีเลยและเมนูสุดท้ายเมนูหอยจ้อปูจัมโบ้นี
อืม นี่
่ เรียกว่ามีเนื้อปูเป็นก้อนๆอยู่ในนี้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้คืออีกหนึ่งเมนูที่เรานำเสนอขายคุณที่เล่งหงทุกสาขานะครับเท่านั้นไม่พอหกสิบปีเล่งหงตอนนี้เรามีแบรนด์น้องใหม่ครับ
ครับผม พุ่งมาก
เล่งหงกระเป๋า
ซาลาเปา เล่งหงซาลาเปาท่านผู้ชม
เออแหมเป็นกระเป๋าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ซาลาเปา
เล่งหงซาลาเปานี่นะครับมีถึงเจ็ดไส้ความอร่อยนะครับเรามีจำหน่ายที่เล่งหงทุกสาขานะอุดหนุนเราครับฉลองหกสิบปีกับเล่งหงกระเป๋า
ซาลาเปาซาลาเปาเอาเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงหน้านะยังมีเมนูที่เฮียสงบอกว่าถ้ามาที่ร้านเนี้ยแล้วต้องสั่งไม่งั้นเฮียสงตีตายเจอกันเบรกหน้าจ้า
ตีตาย กลับมาอร่อยกันต่อกับเล่งหงกระเป๋า
ซาลาเปาซาลาเปา เลขหงซาลาเปาเนี่ยมันเบรกที่แล้วเบรกนี้มันตีตายแล้วตีตายแล้ว เอามาที่ร้านเล่งหงเนี่ย
อ้าว ตีตาย มาล่งเหงนะครับ
เล่งหง
<laughs> เล่งหงก็ต้องสั่งเมนูนี้ครับเป็ดปักกิ่งให้ได้
โอ้โห ใช่แล้ว
ไม่งั้นเฮียสงตีตาย
ตีตายนี่เลย
นี่ครับผม เป็นเมนูที่เราเนี่ยนำเอาเป็ดเนี่ยนะครับมาปรุงตามสูตรของเราเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เล่งหงเนี่ยเราก็จัดโปรโมชั่นจากเป็ดเนี่ยปกติตัวหนึ่งพันกว่าบาท
ครับ
ตอนนี้เราจัดเหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเนื้อเนี่ยไปทำได้อีกหนึ่งเมนู
อืม ครับ
วันนี้เรา present เลยก็คือเนื้อเป็ดผัดกะเพรา
ครับ
รับรองคุณจะต้องประทับใจมาก นี่ครับผมม้วนเสร็จเรียบร้อยก็อร่อยนะครับ
เดี๋ยวนี้จะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าการกินหนังเป็ดคำเดียวคุณจะต้องกินอย่างไงนะครับ ดูดีๆนะ
เอ้าเอ้ยอยู่ไหนวะไปไหนอะ อยู่ในนี้ต้องบอกเลยว่าสูตรของเล่งหงเป็ดปักกิ่งของเราเนี่ยหนึ่งจานต้องมีสิบสามชิ้นนะเพราะว่าเราใช้เป็ดไซส์ใหญ่นะ
ครับ อ่า
ถ้าเป็นของเราต้องมีสิบสามชิ้น
อ่าฝากไว้เลยนะครับ หนังเป็ดกรอบแน่นอนแล้วคุณต้องได้ สิบสาม ชิ้นด้วยกันนะฮะ แป้งเป็ดนุ่มๆ นี่ครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน รับรองว่าลูกค้ากินติดอกติดใจมาหลายปีและลองมากินดูจ้า
ใช่เนื้อเป็ดผัดกะเพรานะเฮียซง recommend เลยนะ
ครับ
บอกเลยนะครับถ้ามาที่ร้านเล่งหงทั้งสามสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นพระรามสองสุขุมวิทหกสิบสองและในอนาคตพานนกพุทธมณฑลสายสี่นะต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซงตีตายกับเมนูเป็ดปักกิ่งนะครับ
ตีตาย โปรสำหรับแฟนรายการของเรานะครับ สั่งพักกระโดดกำแพง แล้วแจ้งกับทางร้านว่ามาจากกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ คุณจะได้ลด on top อีก หนึ่งร้อย บาท เหลือเพียงแค่ สามร้อยแปดสิบ เท่านั้นเอง เมนูลูกกตัญญูครับผม ฝากไว้เลยครับผม
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และสูตรขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟทั้ง Big C Max Value ซี เจ Express Lotus Foodland Villa Market นะครับและช่องทางออนไลน์ครับ at Herbal House ครับ Shopee Lazada ครับ search ไปที่ Herbal House underscore official สั่งได้เลยนะครับผม
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มนะครับ น้ำปลาร้าอารมณ์ดีของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานี่เอง หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยครับ
เล่งหงอร่อยจริงๆครับมอบให้เลยครับป้ายร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียสงตีตาย
ตีตาย ความอร่อยระดับตำนานสไตล์แต้จิ๋วแบบนี้ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของชาตามือสามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตามือ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศไทย และถ้าผ่านมาเห็นป้ายเฮียสงตีตายแปะอยู่ที่ไหนแล้วก็เข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียสงตีตาย อร่อยยกนิ้ววันนี้นะครับอยู่กับผมนิกเล่งหงนะฮะวันนี้นิกพามาอยู่แถวตลาดรามอินทรากมสองนั่นเองนะท่านผู้ชมร้านเขาชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแคะกมสองนั่นเองนะฮะเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นนั่นเองนะครับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแคะครับสูตรดั้งเดิมจากเบตงที่เปิดมากว่าสิบแปดปีแล้วท่านผู้ชมหลายอย่างที่ร้านแห่งนี้เนี่ยบอกเลยนะฮะว่าเขาทำเป็นโฮมเมดด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแคะอีกด้วยนะมีประวัติมาอย่างยาวนานรับรองได้ว่าเด็ดแน่นอนและเมนูอร่อยยกนิ้วในวันนี้นะครับผมเส้นหมี่น้ำแคะนั่นเองท่านผู้ชมนี่ ลูกชิ้นแคะนะท่านผู้ชมนี่ฮะเขาเป็นเต้าหู้ยัดไส้ทำสดทุกวันแล้วก็มีครบเลยนะท่านผู้ชมลูกชิ้นกุ้งนี่ครับอือกล้วยมีหมดเลยหรือว่าจะเป็นเกี๊ยวทอดก็มีจ้า อืม ดีมากอ่ะคือรสชาติของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมๆแล้วก็มีรสชาติหวานนิดๆแล้วมาเจอตัวหมูที่ไม่มีรสชาติแบบจัดมากเรียกได้ว่ากินตอนเช้าเนี่ยบอกเลยนะว่าอย่างดี เมนูต่อไปท่านผู้ชมก็มีต้มยำแห้งแคะนั่นเองนะครับนี่เลย อืมอืม เป็นรสชาติที่กลมกล่อมกำลังดีแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปไม่โดดจนเกินไปเนี่ยรสชาติต้มยำแบบจีนแท้ๆเลยนะต่อมายังมีเย็นตาโฟอีกด้วยที่นี่ซอสเย็นตาโฟของที่นี่นะฮะเขาทำเองอีกด้วยนะฮะเป็นโฮมเมดและแบบดั้งเดิมสืบทอดกันมา อืมอืม เส้นใหญ่ก็ดีท่านผู้ชมใครที่กำลังตามหานะครับร้านก๋วยเตี๋ยวแคะสูตรดั้งเดิมนะนิกฝากเลยครับร้านนี้ฮะก๋วยเตี๋ยวแคะกมสองครับเป็นร้านที่เป็นสูตรนะจากเบตงที่เปิดอยู่คู่กับประเทศไทยมากว่าสิบแปดปีฝากไว้เลยนะแล้ววันนี้อิ่มอร่อยขนาดนี้ก็ต้องปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยนี่เลยฮะชาอู่หลงก้านอ่อนตราชาตามือนั่นเองท่านผู้ชมนี่ครับ ดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะท่านผู้ชม ฝากไว้เลยครับกับชาอู่หลงก้านอ่อนตาชาตามือนะครับเขาเนี่ยคัดยอดพันธุ์ชาอู่หลงก้านอ่อนบนยอดดอยชั้นดีครับผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันจนได้ชาอู่หลงก้านอ่อนสีเหลืองทองท่านผู้ชมที่มีรสชาติเข้มข้นหอมอร่อยนะครับสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะสนใจสามารถหาซื้อได้นะครับที่หน้าร้านหนึ่งร้อยยี่สิบสาขาทั่วประเทศไทยหรือว่าสั่งออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada ครับที่เป็น Official Account ของชาตามือของแท้แน่นอนนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับแอดชาตามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ ทั้ง Big C Max Value ซี เจ Express Lotus Foodland แล้วก็ Villa Market นะครับ ช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada แค่ search คำว่า Herbal House underscore official ครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ at Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อย ยกนิ้วที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ
พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงครับจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้แนะนำเลยครับคาซาบลูคราฟบิลแอนด์ดีลิเคซี่นะครับผมตั้งอยู่ในโครงการ
ปั่นโปร
ที ที เอ็น Avenue นะครับบนถนนนางลิ้นจี่ใกล้แยกซอยอมรนั่นเองโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์อิ่มอร่อยกับเมนูขาหมูไส้กรอกและสเต็ก tenderloin นะครับรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า สำหรับนั่งทานที่ร้านเท่านั้นนะครับนิก
ร้านคาซาบูครับ บ้านสีฟ้าที่อบอุ่นเป็นร้านอาหารสไตล์โฮมเมด เมนูแนะนำที่มาแล้วห้ามพลาดเลยก็คือ ขาหมูไส้กรอกเยอรมันสไตล์โฮมเมดทานคู่กับมันบดและมัสตาร์ดสด สเต็กเนื้อสันในออสเตรเลียลายหินอ่อนเทียบเท่า เอ สี่ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักย่างสไตล์ญี่ปุ่น ขาหมูพะโล้ราชวงศ์เปิดพิสดารเป็นสูตรแต้จิ๋วโบราณเก่าแก่ดั้งเดิมที่มีมากว่า แปดสิบ ปี อีหมี่เป่าฮื้อครับ คัดสรรบะหมี่สูตรเฉพาะคั่วกระทะด้วยฝีมือกรอบนอกนิดๆราดด้วยเป่าฮื้อน้ำแดง สไตล์แต้จิ๋วตัวเป่าฮื้อจากเม็กซิโกเกรดพรีเมียมก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ราชวงศ์ต้นตำรับสเต็กเบอร์เกอร์หรือแฮมเบอร์กสเต็กนั่นเองครับ ตัวเนื้อแองกัสปรุงรสมาแบบสไตล์อเมริกันใต้ครับ วางมันบดสูตรเชฟสไตล์โฮมเมดราดด้วยน้ำเกวี่ ปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มครับคาซาบู หนึ่งเก้าแปดศูนย์ วาบาไลโซ หนึ่งเก้าเก้าสี่ คาซาบูโมจิโต้และปิดท้ายด้วยคูบาลิเบ้นะครับ
ย้ำโปรเลยครับคาซาบูครับบิลแอนด์ดิลิเคซี่นะครับเขามีโปรให้แฟนรายการเราไปถึงเขาจะจัดส่วนลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับกับเมนูไส้กรอกขาหมูนะครับสเต็ก tenderloin ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า สำหรับนั่งทานที่ร้านเท่านั้นนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ปั่นโปรร้านที่สองครับกับร้านที่ชื่อว่าห้องเต้นะครับชั้นสองโรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพนะครับสุขุมวิทสิบเอ็ดนั่นเองครับผมโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์นะครับรับฟรีทันทีครับขาหมูหมั่นโถหนึ่งชุดต่อหนึ่งโต๊ะนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับโปรหลักของทางร้านครับโปรแรกครับเมื่อมาอิ่มอร่อยสองท่านนะครับพิเศษไปเลยครับราคาเพียง หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับโปรที่สองครับเมื่อมาอิ่มอร่อยสามท่านครับพิเศษในราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โปรที่สามนะครับเมื่อมาอิ่มอร่อยสี่ท่านจ่ายเพียงแค่สามท่านเท่านั้นในราคาเพียงแค่ สองพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทรับฟรีทันทีเป็ดปักกิ่งหนึ่งชุดต่อหนึ่งโต๊ะไปเลยครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึงมีนาคมสองห้าหกหกครับผม
ห้องอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งกับคอนเซปต์อิ่มอร่อยอย่างหรูหราในราคาที่จับต้องได้ผ่านการปรุงโดยเชฟผู้เชี่ยวชาญโดยเมนูติ่มซำเนี่ยจะสดใหม่ทุกวันให้เลือกอิ่มอร่อยกันกว่า สี่สิบ เมนูมาเริ่มต้นความอร่อยกันที่ซุปเป่าฮื้อมันปูวัตถุดิบเกรด เอ คุณภาพสูงปรุงด้วยเป่าฮื้อกุ้งเนื้อปูก้อนและหอยเชลล์ผักปวยเล้งตุ๋นไข่สามเกลอปรุงรสด้วยปวยเล้งสดไข่ขาวจากไข่ไก่ไข่เค็มแดงและไข่เยี่ยวม้าเต้าหู้สองกษัตริย์มันปูเป็นการรวบรวมวัตถุดิบชั้นเลิศของเป่าฮื้อกับหอยเชลล์และส่วนผสมอย่างเนื้อปูเห็ดหอมสดเต้าหู้คุณภาพดีปูนิ่มซอสสิงคโปร์มันโถผัดในแบบสิงคโปร์สูตรดั้งเดิมจากต้นตำรับขาหมูมันโถครับขาหมูที่ผ่านการตุ๋นจนนุ่มทานคู่กับมันโถฟินสุดๆไปเลยจ้า
อย่าลืมนะครับเป็นแฟนรายการเราไปถึงร้านเขาบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์รับฟรีทันทีครับขาหมูมันโถหนึ่งชุดต่อหนึ่งโต๊ะไปเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้าครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ก่อนลาจากไปวันนี้ต้องขอขอบคุณครับริวโฮพระรามสองนะครับครัวร้อนครัวเย็นครบถ้วนคุณมาอุดหนุนเราสักครั้งคุณจะติดใจแน่นอนกับริวโฮพระรามสองครับผม
และผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้ง original แล้วก็แบบขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ
และกลับมาพบกันใหม่กับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปันโป
สวัสดีครับกินเที่ยวพาไปเฮงวันนี้จะพาทุกท่านไปดูให้เห็นกับตากับมหายันรวยของท่านอาจารย์ไพโรจน์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมูลค่ากว่าร้อยล้านบาท กินเที่ยวพาไปเฮงครับสัปดาห์นี้ยังอยู่กับอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาและพี่เป็ดเชิญยิ้มนะครับผม
ทำ ทำไมอยู่กันตั้งสี่เทปห้าเทปอ่ะมึงอ่ะ
ผมเนี่ยจะอยู่กับอาจารย์ไพโรจน์ไปอีกนานแสนนาน
อยากรู้ว่าของอาจารย์วิโรจน์มีอะไรดีมากแค่ไหน
ใช่
คนดูดูนิดเดียวอาจจะไม่รู้ต้องให้รู้ซึ้งให้รู้เยอะถึงได้อยู่ถึงสี่เทป
ใช่ ใช่แล้วครับผม
แล้ววันหลังไปร้านเล็บกูบ้างนะเล็บ
เดี๋ยวจัด
นะอยู่
ได้
เดี๋ยวจัดให้
ตั้งห้าเทปหกเทปเลยนะ
ได้
มนตาแห่งเล็บเดี๋ยวจะจัดให้
เออมนตาแห่งเล็บ
เล็บ ไปทำเล็บที่ร้านเขามีเรื่องเรื่องมูเยอะเลย
หมูด้วยเออ
อาจารย์ไพโรจน์ครับผมอยากจะถามนิดนึงว่ายันที่อาจารย์เขียนเนี่ยผืนใหญ่ที่สุดเนี่ย
ครับ ครับ
ใหญ่แค่ไหนและมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
ขนาดไซส์ประมาณห้าเมตร
โอ้
คูณห้าเมตร
โอ้โหห้าเมตรแล้วอาจารย์เขียนยังไงอะ
สองห้องสองห้องนอนเขียน
ที่ที่ ที่เราเดินเข้ามาตรงทางเข้าใช่ไหม
นอนเขียน ใช่ใช่
ห้าเมตรเลยฮะ
ใช่
โอ้ใหญ่มาก
ห้าเมตรนี่มันสูงเท่ากับสะพานลอยถนนเลยนะห้าเมตรนั่นนะ
ใหญ่มาก ครับ ครับ ครับใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดในโลก
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์คิดว่าจะเขียนยันใหญ่ขนาดนี้
อยากอยากทำไว้ให้เป็นตำนานจารึกไว้ครั้งหนึ่งเราเราเขียนได้จากนิมิตขวัญ
นี่ นี่ ดูนี่นี่นี่อาจารย์นอน
ใช่
หมาย
มี
เขียนนะ
ถึงว่าเวลาอาจารย์
มีมีหลายภาพ
นี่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 
เขียนนี่อาจารย์จะต้อง
ครับ
นี่นี่
ลงไปนอนแล้วก็เขียน
นี่ นี่
ครับเอาหมอนหนุนอกเนี่ยลูกศิษย์ไทยเนี่ย
นี่นี่นี่ดูที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ลูกศิษย์นอนถ่ายนะเนี่ยเนี่ยนี่คือแผ่นใหญ่นะเนี่ย
ผมผมเชื่อแล้วล่ะว่าอาจารย์
นะ นะ
ขออนุญาตถามว่าอาจารย์ใช้เวลากี่วันครับ
มีแรงบันดาลใจจริงๆ
อันนี้ใช้เวลาประมาณสิบห้าวันเต็มเต็มเลย
ถ้าก็จะเช่าอาจารย์มูลค่าเท่าไหร่ครับ
ถูกกว่างานศิลปะปะหนึ่ง
ถูกกว่างานศิลปะซึ่งมันอาจจะเป็นร้อยเป็นพันเลยก็ได้
ครับเป็นพันล้านแต่นี่แค่ร้อยล้าน
ร้อยล้านท่านผู้ชมพี่เป็ดมีตังค์ให้ยืมสักหมื่นไหม
ของอาจารย์น่ะทุกแผ่น มีพุทธคุณทุกแผ่นไม่ว่าจะเล็กหรือไม่ว่าจะใหญ่
อ่า
มันอยู่ที่เราบูชาแล้วเราจะ ตั้งจิตอธิษฐานทุกครั้งเวลาเราออกจากบ้านเนี่ยผมที่บ้านเนี่ยผมตั้งจิตอธิษฐานทุกครั้งนะสำเร็จงานสำเร็จเงินสำเร็จงานสำเร็จเงินสำเร็จงานสำเร็จเงินขอให้ปลอดโปร่งขอให้ได้ดังตามความประสงค์ทุกครั้งแค่นั้นพอ
ครับ
โอ้
ถูกไหมแผ่นแค่นี้ก็สามารถที่จะ
ย
พูดประโยคนี้ได้แผ่นมหาศาลก็พูดประโยคนี้ได้จริงๆบูชาตรงไหนก็ได้
ครับ
ก็ได้
ขอเป็นยันของอาจารย์
ครับ
จะยิ่งใหญ่ร้อยล้านก็ได้หรือตามกำลังทรัพย์ก็มี
แค่นั้นเอง ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ใช่
เท่าไหร่
มีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีหมดตามตามปัจจัยของคนที่มีความศรัทธา
เอา มีหมดเลย ครับผมแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนิกได้ได้ยินมาว่าอ่านในโลกโซเชียลเห็นอาจารย์จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยเหรอ
ครับ นี่เอออยากให้เรา
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
อ๋อไปมาแล
ไปมาแล้วนะ
มาแล้ว
้วโอ้โห
ไปที่ไหนมาครับอาจารย์
ไปอังกฤษไปลอนดอน
ไปเที่ยวเหรอครับหรือว่าไปไหนฮะ
ไปไปทำอะไรครับอาจารย์
ไป เจิมร้านให้ลูกค้าที่เขาเคยสั่งมหายันรวย
อ๋อ ว้าว
เป็น หลายสิบเป็นเกือบร้อยร้านค้า
อะราว เดอะ เวิลด์ แล้วนะอาจารย์ผม
ไปถึงเมืองนอก
ครับ
ถึงอ่าเยอรมัน
แล้ว
ครับ
ฝรั่งเศสอเมริกาอยู่ที่อาจารย์อยากจะไปนี่กำลังจะจัดขบวนนะเดี๋ยว
ว้าว
เยอะมาก
บอกอาจารย์คราวหน้านะปีหน้านะผมจะให้อาจารย์เป็นคนตั้งขบวนให้นะมีพวกศิลปินด้วยไปโอ้โห
อืม
สนุกแน่
นักร้องด้วยไปร้องไปเล่นไป
ใช่
ผมขอตามอาจารย์ไปด้วยตามพี่เป็ดไปด้วย
สนุกสนานกันบันเทิงกันเลย ใช่
คุยกับพี่พี่
ถ้าพ่อไปแล้วก็อย่าลืมลูกนะครับ
สัปดาห์นี้ท่านผู้ชมชมแล้วผมบอกเลยว่าคุณต้อง search Google ด่วนเลยนะครับอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชา
ครับ
มีเครื่องรางอะไรบ้างติดต่อละนำไปบูชาเดี๋ยวเพราะเฮียซ้งเล่งหงเนี่ยกับนิกเล่งหงกับพี่เป็ดก็มีด้วยแน่นอนอ่าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับกินเที่ยวพาไปเฮงครับผม
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับพี่เป็ดคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ับ สัปดาห์หน้าพิเศษสุดๆ เพราะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมว่าท่านอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยเขียนมหายันรวยกันแบบสดๆ ต้องบอกเลยว่ารับประกันความเฮงความปังอย่างแน่นอน
และอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยมีนัดกันทุกสัปดาห์เวลา แปดโมงครึ่งรายการนี้ต้องรอชม ไม่งั้นเฮียสงตีตาย